กราบสวัสดีสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท Gas Top Up อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Mix Survey นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยครับเราอยู่กันใน map ไร่สามหมื่นนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งผมเนี่ยก็เอา เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยมาเล่นในไร่สามหมื่นนั่นเองนะครับทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมเพราะว่าผมเนี่ยอยากย้อนวันวานครับเมื่อก่อนเนี่ยผมกับน้องฟิล์มเนี่ยก็จะไปดักกันบ่อยมากนะครับตอนที่ไร่
Okay.
แปดสิบ เค ยังไม่มาเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยดักตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลยนะครับแม้แต่จุดออกตังเนี่ยพวกผมก็ไปนอนรอนะทุกทุกคนอ่ามันเป็นวิธีเดียวครับที่ทำให้เรารวยได้และมีโคเอิลจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่บางอย่างก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับทุกคนก็วิ่งยิงบ้างไล่ยิงบ้างนะต่างๆนานากันไปนะครับไม่ใช่ว่าดักอย่างเดียวนะครับทุกคนดักอย่างเดียวก็มันน่าจะงอมสำหรับคลิปนี้ครับไม่ดักนะครับทุกคนวิ่งเข้าโมเลยครับทุกคนผมเนี่ยก็คุยกับน้องฟิล์มนะว่าเออเรามากลับมาสามหมื่นกันดีกว่าว่ะน้องเราเอา เอ็ม พี ไฟว์ กำกำไปนั่งดักดีกว่าแต่น้องผมมันไม่ดักไงทุกคนมันวิ่งใส่เลยทีนี้แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมบอกเลยว่าคือดักจริงๆนะครับดักยาวๆเลยทุกคนไม่ใช่ว่าเล่นๆนะต่อให้เกือบหมดเวลาก็ยังจะนอนดักอยู่นั่นแหละครับทุกคนเออผมบอกเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะรอดหรือจะร่วงนะครับทุกคนไปกันเลยโอเคครับเรามากันในเกมแรกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็เกิดตรงใกล้จุดผลิตเลยนะครับหรือว่าจุดออกด้านหลังนั่นเองนะครับเดี๋ยวกินยาแก้ปวดแล้วก็ไปฟาร์มกันตรงจุดซื้อขายก่อนละกันนะครับทุกคนแต่แปลกนะครับทุกคนด้านข้างไม่มีเกิดนะเป็นไปได้เพราะว่าถ้าด้านข้างไม่เกิดเนี่ยผมว่าตรงทะเลสาบกับสุสานนะไม่แน่น่าจะเกิดแล้วก็อาจจะวิ่งไปโมเตลแล้วก็ได้ครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็มาฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วก็รอเข้า
มีใครเปิดเทสตรงนี้ไหม
ถุยเราก็เข้าไปในโมกันนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เราต้องระวังด้วยนะเผื่อซ้ายมือเราเนี่ยโกดังเนี่ยอาจจะเกิดด้วยนะเผื่อมันเนียนอยู่นะอันตรายนะผมบอกก่อนนะแมปไล่เนี่ยหนูเยอะนะ
เอ้ยเพื่อนชื่ออะไรแล้ววะ
เพราะว่า ผมเคยเป็นมาก่อนนะครับแล้วก็โดนบ่อยด้วยเหมือนเวรกรรมมันตาม
อะไรวะ
กิม
สนองพวกผมนะตอนนี้ตอนนี้พวกผมกำลังจะวิ่งไปในโมกันนะครับทุกคนในโมเนี่ยมีอยู่แล้วแน่นอนครับ
ยับมันไหมไหนมาบอกยับมันไหม
อ่าไหนนะน้องผมบอกแล้วว่าเข้าหรือเปล่าเอาดีเอาดีคือไม่ดักแล้วตอนนี้ทุกคนเพราะว่ามันก็ดักเราอยู่ดีนะครับ
ไปเห็นไหมยับในโม่เลยเอาในโม่เพื่อน
อ่าไปในโมในโม
มันกำลังเปิดห้องอยู่ มันได้ของแดงสองชิ้น
ลุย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  อ่ามันได้กล่องแดงสองชิ้นนะกูดูน้องผมบอก
ต้องแบ่งให้เราชิ้นหนึ่ง
<laughs> มันมันต้องแบ่งให้เราชิ้นหนึ่งไปไปเราไปในโมกันเลย เจอมันเจอมันเจอ ตรงนี้มีไหมเช็คก่อนปลาสมก
ไปน้องตีนวิ่งใส่เลยน้อง
อย่ายิงนะ
นี่อ๋ออุ้ยมีฟอมีฟอ
เฮ้ยข้างล่างเหรอ
ขอด้วย
ล่างกับบน
ไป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 
ตามนี้ก่อนน้อง ก่อนน้อง
น้องปลาสตันก่อนละโอ้โดนตัวเองด้วย
เอาเลยน้องมันอยู่ข้างหน้าน้องวิ่งใส่เลยน้อง
นี่
มันอยู่ในห้องน้อง
หนูท่อวิ่งชนครับทุกคน เอาแล้วเอาแล้ว ปาเข้าไปห้องแปดแสนนี
โอ้เจ็บไหมระเบิดเด้ง่เจ็บไหม
โดนแน่มันโดนแน่เฮ้ยกูติดอะไรอุ้ยอุ้ย อุ้ยกลับกลับอุ้ยออกก็โดน อุ้ยโดนมั่วตัวหมดเลยนี่ อุ้ยออกใครเอื้อ เอาแล้วแหละ
เฮ้ยน้องดิ เฮ้ยน้องน้อง
เออสวย ตัวแดงว่ะผมตัวแดงว่ะเล่นไม่ได้น้องเอ้ย
โอ้ย
เออ น้องกูตุย เนี่ยน้องน้องโดนก๊อกรุดขาเฮีย
สู้บล็อกไม่ได้วะ
เอามาแต่ไหนอีกวะมึงโดนกูแน่เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งครับโอเคจบไปแล้วอันนี้อะไรวะ โอเคอันนี้บอท โอ้เราเสียกำลังพลไปสองคนนะครับตอนนี้
มันลงมาได้เลย
อันนี้มันตายเลยน้อง น้องบ่าวไอ้น้องบ่าวพี่ตุยแล้วเดี๋ยวตอนนี้ขอรีตัวก่อนครับทุกคน
เฮ้ยคนในตัวมันนี้
อะไรวิ่งมาวะเนี่ย วิ่งเหมือนคนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กรอก่อนละกันกินยาแก้ปวดก่อน มันวิ่งเหมือนคนเลยนะเนี่ยวิ่ง แต่บอทไม่ยิงมันอ่ะคุณหรือเปล่าวะ ผมเล็งรอ หืม บอทเหรอ <coughs> หืม อะไรวะ ปั๊บ เอ้าแล้วนี่ศพใครเนี่ย อันนี้ศพใครอีกวะเนี่ย อันนี้น่าจะเอ่อตีแรกที่มันยิงกันกันไว้นะครับทุกคน อืมอันนี้ศพน้องผมอันนี้ตัวที่น้องตินยิง เอ่อปั๊มยาก่อนแล้วกันน่าจะเป็นบอทแล้วทุกคน น่าจะไม่ใช่คน โอเค อืม รอบนี้เสียพลทหารไปสองคนเลยฮะ นี่น้องผมยิงตุยเป็นหนึ่งตรงนี้ แล้วเก็บของเลยดีกว่านะครับทุกคน
อืม
ดูซิตัวนี้ใครยิงตุยเอ่ย ขอดูหน่อยนะครับโอ้ฟอร์ด้วยนี่วะ นี่มันไม่ใช่แก๊งหนูนะผมว่าอันนี้แก๊ง ที่จะแบบจะมาไอ้ล้างหนูซะมากกว่า เอ้าตัวนี้ดินยิงนี่ว่ะไม่ใช่น้องฟิล์มยิงเหรอ เดี๋ยวเราดูก่อนเผื่อมันได้ของแดงนะครับทุกคนเพราะว่าเขาเปิดห้องแปดแสนไปนั่นเองนะครับ เอ๊ะไม่มีอะไรครับเดี๋ยวตัดอันสุดท้ายละ ให้ให้น้องติน ให้น้องตินทุเอ้ยให้น้องตินเก็บเออพูดลิ้นพันอยู่ได้กูก็ โอ้กล่องนี้ยังไม่เปิดดูก่อนเผื่อได้ซีดีครับทุกคนในกล่องเนี้ยเห็นเขาได้กันบ่อยเมื่อก่อนอะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ใครได้นี่ไงซีดีปลอม เอกสารลับเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นของปลอมเอ้ยบ้านกลางทุ่งมีเสียงปืน ว่ากูโดนแน่ไหนดูตัวนี้ดิโอ้ เซตสี่ครับทุกคนเซตสี่ พอแต่งดีจ้า สวย อืม ช่ำๆเลยครับ ช่ำๆเลย เก็บของยาวๆ เก็บของยาวๆ โอ้ยาแดงสองหลอดเลยเหรอเพื่อน แก้วน้ำมาเยอะจังวะเนี่ย เอาไปทำอะไรวะเนี่ย แม็กห้าสิบ แม็ก เอ็ม เค แม็ก เอฟ สองพัน โอเค เก็บของไปก่อนครับทุกคน เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เออ ไม่มีอะไรจะเก็บละ โอเค เฮ้ย โอ้โห บ้านกลางทุ่งยังมีเสียงบอทยิงเลยอะ ผมว่าโดนหนุ่มน้าแน่นอน ดูทรงละ <laughs> โดนหนุ่มน้าแน่นอนเลยก็ดู แต่มันยังอยู่ตรงนั้นน่ะ ตินพูดเลยว่าเสียงกระตุกจัดเลย เดี๋ยวขอใส่แม็กก่อนนะครับทุกคน เอา เอ็ม แปดสิบ ใส่ในแม็กนี้ก่อน ผมว่าผมโดนแน่เลยทุกคน ผมโดนชัวร์ๆเลย เพราะว่าบอทยังยิงอยู่นะครับ บ้านกลางทุ่งน่าจะเป็นตีฝั่งบ้านพักนะ
เฮ้ยยิงเป็นไรตายวะ วูบหรอวูบหรอ
<laughs> ยิงมันไม่ตาย
เออ
ลูกหนึ่ง
ผมนึกว่าน้องตินตุยนะฟิล์มพูดเห็นพูดชื่อตินก็เลยไม่ใช่เพื่อนอีกคนหนึ่ง
เด็ดบัตรยิงไม่เข้า
ห้องนี้ยังไม่ฟาร์ม ดูหน่อยในกระเป๋านี้ เราเผื่อได้ของดงของทองทุกคน อ่า ไม่ใช่ของทองแล้วแหละ ดูในเสื้อ ทุกคนพยายามค้นให้บ่อยๆนะครับ พวกเสื้อกระเป๋าอะไรพวกนี้นะ เฮ้ย สี่ช่อง โอเค ได้ของทองมาชิ้นหนึ่งครับทุกคน ก็ได้อยู่นะ ผมว่าก็สวยละ ของทองสักชิ้นหนึ่ง โอเค ตอนนี้เนี่ยตี้บ้านกลางทุ่งยังไม่มานะครับ แต่ผมก็ต้องวัดเพื่อที่จะออกนะ ฉีดยาแดงแล้วครับทุกคน เราต้องเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง เสี่ยงลาภแล้วตอนนี้นะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ผมว่าอยู่ข้างหน้านี่แน่นอนครับทุกคน มันกระตุกกระตุก อ้าว แล้วกูไปนอนทำไมเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ก็คนนี่หว่า ตินยิงไว้ โอเค ไป เราต้องวัดดวงครับ ไม่งั้นไม่ได้ออก อืม ระแวงจัด
ตั้งซื้อไว้ที่ตั้งเบ็ดไม่มีซื้อ
น่ากลัวจริงนะ คนดูไล่เนี่ยน่ากลัวมากเลยผมบอกก่อน เอ้ย เสียววะ ข้างหน้านี่มันต้องมีอะไรแน่นอนเลยทุกคน ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแหละ หยิบฟอร์มารอเลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เออ อืม เออ เออ อ่ะ กูตาย ว่าแล้ว มันอยู่นี้แน่นอน เห็นปะ ติน จากการมันน้อง จากการมันน้องติน ยิงเอฟฉบับโคเยี่ยม โอ้โห เออ เออ น้องกูก็ไม่รอดเหมือนกัน ฮ่า ว่าแล้ว <laughs> เฮ้ยพี่ชายพี่ชายก็ดักโหดเกิน เนี่ยทุกคนผมแบบนี้เลยเมื่อก่อนดักแบบนี้เลยครับกับน้องฟิล์มอะ เนี่ยรอตีในโมวิ่งแบบนี้เลยเมื่อก่อนอะ รู้สึกเหมือนเวรกรรมนะทุกวันนี้นะ ทำอะไรไว้ก็
มันเล็งลูกกี้เนี่ย
เวรกรรมตามมา
น่าจะ
ดูเลย โอ้หลุดขาผมยิงขาก็ว่าหักแค่ข้างเดียวเอง แต่น้องตินผมแม่งยิงคอเอียงเลย
โอ้โหพี่ มันมันวิ่งมาสักเนี่ยโอ้โหผมยิงไม่ถูกอะพี่
อ๋อยิงไม่ถูก <laughs> น้องตินนี่มันยิงคมนะครับคุณดูถ้าใครเห็นช่องน้องมันนะ
ผม นั่นแหละ
มันยิงคมนะแต่เมื่อกี้เนี่ยมันยิงไม่โดนนะเห็นป่ะมันยิงสเต็ปดีนะน้องตินนะ โอ้โหเซตดีจัดทุกคนไม่เป็นไรไปดูเกมใหม่กันดีกว่าครับไปดูซิรอบนี้เกิดไหนโอ้โหเกิดตรงนี้จุดแซนด์วิชเลยนะครับทุกคนตรงนี้นะผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะจุดนี้นะถ้าบวกกับตีตรงโกดังเนี่ยเสียเปรียบมากๆเลยนะครับ
Okay.
เดี๋ยววิ่งซ้ายไปล็อกบ้านแดงก่อนละกันครับทุกคนเผื่อมีตี้วิ่งมานะครับผม อืมมีหรือเปล่าจะมีหรือเปล่า
สายวิ่งสายวิ่ง
อ๋อโอเคโอเคมีนะครับมี
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ซ้ายมีซ้ายมี
เอ้ยเหลือบอสวะ
อ๋อบอทนี่ว่า
บอสวิ่งไปวันดูเลย
เอ้ยอันเนี้ยไม่ใช่บอทแล้วอันเนี้ยไม่ใช่บอทแล้ว เฮ้ยโดนเจ็บอยู่เจ็บอยู่เพื่อนเอานี่ เอาเอากูเดินชนลวดอีก สวยเพื่อนเพื่อนซ้ำไปแล้วนะครับทุกคนตุยไปหนึ่งครับตอนนี้
มันมาจากบ้านแดงอ่ะ
เพื่อนมันอยู่ฝั่งนี้แน่นอนครับมา มาเลยมาเลยอยู่นี่หรือเปล่าจ๊ะ
ไปกันไหม
อุ้ยอุ้ย เข้าหน้า เอ็ม พี ไฟว์ เหมือนกันอุ้ยไอ้เหี้ย เอ็ม เค ทู เพื่อน ตัวกูแดงจูด้วย
เอ้ยมันข้ามเร็ว
ผมไม่ไหวผมไม่ไหว อุ้ยเต็มเลยทีนี้
กบตาย
อุ้ยชิบหายแน่นอน
เดินระเบิดนะ
ชิบหายแน่นอนคนดูอุ้ยออกอีกเฮ้ย เอ็ม เค ทู ขอปัญญาก่อน ไปมาแล้วมาแล้วเออเพื่อนเออกูได้ เอามาน้อง เองทำได้
วิ่งสาวเลย
นี่น้องกูเจอกันเอามันอีกเอามันอีก อีน้องกูเจอกัน สวยสวยสวย จำมันน้องจำมัน
ไม่ไหวมันไม่ไหว
เอา เอ็ม เค ทู ให้มันกินเออ หมดตีกับเกมนี้ โอ้ไม่รู้เพื่อนเขาตุยหรือเปล่านะไอ้ยเสียดายจัดเลยทุกคนเขาวิ่งมาจากไหนวะโอ้ จี สาม เอง เออ อ๋อมันปาระเบิดตรงนี้ ผมโดน เอ็ม เค ทู ด้วยเลยตัวแดงโดนเต็มๆเลย
เอ้ยอย่าบอกว่าลงไป
อ๋อ โอ้ยิงสุ่มทะลุพุ่มไม้มาเลยนี่หว่า
ทำหน้าตัวตาย
ขอรายงานก่อนละกันนะ
อ๋อมันตายเหรอ
ไม่ได้ว่าลองโปรนะครับทุกคนแต่ว่าขอรายงานก่อนนะ เพราะว่าเจอบ่อยนะครับเจอบ่อยเจอบ่อย โอ้โห เอ็ม แปดสิบ เข้าขาขามันหายไปข้างหนึ่งเฮ้ยเล่นได้แป๊บเดียวตัวอีกแล้วดูเกมใหม่ดีกว่าทุกคนโอเคครับเรามากันในเกมใหม่เลยนะครับทุกคนเกมนี้เนี่ยก็เกิดตรงจุดนี้นะครับน้องฟิล์มเนี่ยพาก๊อกมานะครับเพื่อนอีกคนนะครับก๊อกสองคนนะแล้วก็น้องตินเนี่ยเอาซูมี่มานะครับผมเนี่ย เอ็ม พี ไฟว์ เหมือนเดิมเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราฉีดยาวิ่งแล้วก็ไปโมเตลกันเลยดีกว่านะครับโอเคตอนนี้ด้านหน้าเรามีนะครับทุกคน เอาเอากูไปกดนอนทำไมโอเคโอเคน้องโอเค
โอ้ ลงมาแล้ว
อ้าวเรียบร้อยน้องฟิล์มเก็บไปหนึ่งนะครับตอนนี้โอเค คนนะเนี่ยน่าจะตีสุสานนะมั้ง
เปิดเหี้ยเนี่ยโอ้ยสไนด์ไอ้สัตว์
มีสไนด้วย อยู่แถวนี้หรือเปล่าวะเพื่อนมันเนี่ย
เปิดประตูวะเหี้ยหลอน
ไหนลองดูในเสื้อก่อนเผื่อมีของดี
เฮ้ยหลังนี่หว่า
ผมก็มีวะ
โอ้
ไอ้รีบมา
กระจายกันคนละที่คนละทางเลยเพื่อนดักอยู่ฝั่งโน้นนะครับทุกคนฝั่งโน้นก็มีด้วยนะตอนนี้เนี่ย แต่ผมกับน้องฟิล์มน้องเตนจะเข้าโมนะครับเราจะไปฟาร์มในโมกัน
เฮ้ยคนคนเปิดประตู
โอเคในโมมีนะครับตอนนี้ทุกคน เออน้องฟิล์มจะเอาละ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเฮีย ดินน้องเอามาซ้ำเลยโอ้น้องผมตุยแล้ว ดูน้องฟิล์มผมโชว์ทุกคน
อืม ผม
นี่ล้มไปหนึ่ง นี่ นี่
เนาะ
ล้มสองครับทุกคน น้องผมโคตรตึง
ไฟนอลแมนโฮ
<laughs> เอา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 เนี่ยบอทนี่ว่ะนี่ก็ตกใจหมด
นอนเป็น
ไอ้ฮะสะดุ้งยิงไปก่อนครับยิงไปก่อนไม่รู้บอทหรือว่าคนนะ ยิงไปก่อนที่รู้ๆเออไอ้นี่โดนดีสามน้องฟิล์มกระเด็นเลย โอเคแปดแสนยังไม่เปิดเดี๋ยวเคลียร์บอทก่อนละกัน โอเค
อ่า
ผมว่าต้องเหลือต้องมีอีกแน่นอน อยู่ในโมเดลนี่แหละ น่าจะมีสามตัวข้างบน เดี๋ยวขอพัน bandage ก่อนละกัน แกอยู่ไหนวะเพื่อนฮะ
โอ้เป็นนี่เล่นปีกอซุน
โอ้
ใส่ข้าว
โอ้ปีเก้าศูนย์โอ้
แต่ว่าลูกซี่มันอยู่หนองเซฟ
น้องผมรูดไปสามคนเลยคนดูโคตรตึง น้องฟิล์ม
เฮ้ยมีคนหยองอยู่
อ่ะ
กว่ามือไอ้มิก
โอเค
แต่ผมไม่รู้ว่า
จัดไปน้อง
กูอยู่ไหนกูมีปีกอซุนอยู่เหยียดแม่เหยียดมึง
<laughs> เออเรียบร้อย <laughs> ได้จะครบแล้วก็ดูอ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองผมขอมาเปิดสองศูนย์หนึ่งก่อนละกันนะครับทุกคนเผื่อได้กล่องดงกล่องแดง เมื่อก่อนออกบ่อยนะครับสองศูนย์หนึ่งเนี่ยของแดงชิ้นแรกผมก็ได้จากสองศูนย์หนึ่งเนี่ยแหละทุกคน โอ้อันนี้ไม่ใช่ของแดงนะของม่วง ไปครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆตอนนี้โมเตลเป็นของเรา ตอนนี้เราฟาร์มไปก่อนระหว่างรอน้องฟิล์มเคลียร์ของนะครับ โอเค
เออพี่เดี๋ยวผมไปพักตั้งแต่ก่อนนะพี่
โอเค
อ๋อน้องตินไปละน้องตินไปฟาร์มกลางแสงต่อ ตอนนี้มี airdrop ตกใกล้ๆเราเลย
มีไอ้ด็อบนี่ว่าตักไอ้ด็อบ
อืม ดัก airdrop โอเคน้องฟิล์มบอกว่าให้ดัก airdrop นะครับทุกคน ดูได้ว่าจะมีใครมาหรือเปล่าแต่ผมขอฟาร์มตรงนี้แล้วกันเอ้ยตรงกลาง ตรงกลางนี่คนแน่นอนครับทุกคนมีคนวิ่งมา เดี๋ยวบอกน้องฟิล์มหมดแล้วกัน
ตรงนี้
ตรงกลางเลยน้องตรงกลางเลย คนชัวร์ วิ่งแบบนั้นนะคนแน่นอนครับน่าจะตีหลังสุดเรามั้ง ไอ้หน้าผมเนี่ยบอท
รอ
เคลียร์บอทไปก่อน นั่นไงเขารูดยาอยู่ ผมขอปาระเบิดออกไปละกัน
เฮีย ตี
ปาไม่เข้าอีก
เฮ้ยมันเอ็อะไรนะ
โอ้ยสวยน้องชาย แกน้องฟิล์มเก็บงานไปแล้วนะครับทุกคนตุยไปหนึ่ง
มาตัวเดียว
ไม่แน่ใจน้องเอ้ยว่าตัวเดียวไหม ตุยเป็นหนึ่งนะครับตอนนี้ โมสิ้นเหรอ
มัน
น้องผมยิง
เจแปดแปด
ทีเดียวเรียบร้อยเลย
เปิด
ไม่มีครับ ไม่มีไม่มี
อันนี้ฟาร์มไปก่อนแล้วกันทุกคนระหว่างดักรอ airdrop
จะไปเปิด airdrop ตกตรงไหนอะ
เฮ้ย
หึ
บอทยิงตรง airdrop วะ
มีเสียงอีก
มีเลยเพื่อนมีคุณแน่นอน
ไม่ไปแล้ว
<laughs> เพื่อนจะไปเปิด airdrop แต่ไม่ไปแล้วนะครับทุกคน
ไม่แต่ airdrop มันมีตัว snipe ครับ
แปลว่าน่าจะเพื่อนตัวตรงเกาะกลางนะครับน่าจะเหลืออยู่
อ่ามันบอกว่าเดี๋ยวนะ
อ๋อรออยู่ โอเคน้องฟิล์มจะไปตรงเกาะกลางนะไปล่าตัวที่บอทยิงตรง airdrop เมื่อกี้นะ โอเคน้องชายไปกันเลยไป เดี๋ยวเอา stun check ไปก่อนละกันนะครับทุกคนผมว่าต้องอยู่ตรงนั้นแหละมันต้องอยู่ใกล้ๆเพื่อนมันนั่นแหละ ตรงนี้ไม่มีเงียบกริบ
อันหน้ามันทิ่มกำแพงไง
อ๋อมีมีมีโอเคโอเค ปาไปน้อง
ตัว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 
หนีเอาระเบิดขวดมันซะ
เต็มเลย
มันวิ่งมันวิ่งหนีแล้วมันวิ่งหนีแล้วทุกคนโอ้สองตัวนี่ว่ะ
ต้องตัว
เอาเราเล่นระเบิดก่อนนะครับตอนนี้เอามันวิ่งหนีแล้วทุกคนมันวิ่งหนีแล้ว
เหี้ย
ไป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 
ผมไปปิด
ขึ้นเดี๋ยวผมปีนทางนี้เองเดี๋ยวน้องปีนไปทางแล้วกูไปนอนทำไมอีกนี่โอ้สภาพไอ้เหี้ย ไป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 มันอยู่ไหน
ไปกิมเลยเลยกิมเอามันเลย
อุ้ย โดนระเบิดใส่ โดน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 อยู่แต่ไม่ตุย
ผมยังไม่ขึ้นทีนะ
โดนอยู่แต่ไม่ตุยเจ็บอยู่แหละทุกคนเจ็บอยู่ เจ็บมากเจ็บมาก
มึงหยองเปรตด้วยอย่าไหนอย่าไหนมึงหยองอ่ะ
นี่เอาโดนสตันไปดิเอ้ยทำอะไรวัยรุ่น
ระวังระเบิดผมนะ
ระวังระเบิดนะ
เอ้ย เรียบร้อยมันเตือนได้คนดูแม่งกระเด็นด้วยทีนี้
เนื้อมันอะไรกัน
มันหลุดเนื้อมัน ตุยเลยนะทุกคนหมดแล้วนะครับตีนี้ โอ้กระเด็นไปด้วยดวงดวงซวยจัดเลยไอ้หนุ่มนี่ เดี๋ยวขอรีตัวเองก่อนละกันนะครับไหนดูของซีเกตใช้ปืนอะไรวะเพื่อนอู้ เอ็ม พี เอ็กซ์ แต่งดีนะครับทุกคนแต่งโคตรแพงอ่ะ อ๋ออิ่มจัดเกมนี้อิ่มจัดมีกระเป๋ายี่สิบด้วย เอาผมขอเร่ง speed แล้วกันนะครับทุกคนเคลียร์ของยาวๆเลยนะครับ โอเคครับเคลียร์ของเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไป ผมจะไปออกตรงจุดออกเงินนะครับทุกคนจะไม่อุ้ยกระสุนสีด้วยนี่ว่า โอ้ดีจัดผมจะไปออกตรงจุดออกเงินนะครับจะไม่ออกตรงจุดสุดนู้นนะเผื่อมันยังมีพวกดักเราอยู่อีกนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาของไปให้พวกมันอีกโดเซฟก่อนนะทุกคน ยังไม่มีใครเปิดเลยเนี่ย มาหกช่องอย่างนี้
ไม่มีใครเปิดเลยแปดแสนนะ
โอ้โหเป็นอันลอย เอาของม่วงออก ดีกว่าทุกคนเราเก็บของทองมาแล้วกัน เฮ้ยเอาของแต่ง เอส วี ดี เอส มาดีกว่าอันนั้นผ่าสายขาวเอาไปขายไม่ได้ โอเคครับไปออกดีกว่าทุกคนไปโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปการ ย้อนวันวานแบบพื้นที่ไร่สามหมื่นด้วย เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้จบมาแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย